นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้
ในปฐมบรมราชโองการเนี่ยตอนที่ผ่านพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเนี่ย2562เนี่ย มี3ประโยค สืบสานรักษาต่อยอด แล้วก็ พระราชกระแสรวมทั้งพระราชจริยวัตรของพระองค์ท่านก็ตรงนี้ฮะเราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันอะไรต่ออะไรกัน ผมคิดว่าถ้าเรา น้อมนำเอาพระราชกระแสนี้มาทำให้เต็มที่เนี่ย ภายในบ้านเองก็จะมีความสุขในชุมชนเองก็จะเกิดความสามัคคีปรองดองกัน แล้วก็บ้านเมืองนี้ก็จะสงบสุข ก็ขออนุญาตฝากตรงนี้ไว้
การส่งเสริมคุณธรรมของสทศ.ประจำปีงบประมาณ 2568 การประกาศเจตนารมณ์ เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2567 บุคลากร สทศ.ร่วมการประกาศเจตนารมณ์นโยบายการบริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล มุ่งสู่องค์การมหาชนคุณธรรมต้นแบบ ร่วมต่อต้านการทุจริตการไม่รับของขวัญจากการปฏิบัติหน้าที่ และการป้องกันและแก้ไขปัญหาการล่วงละเมิดในที่ทำงาน การแต่งตั้งคณะทำงานโครงการขับเคลื่อน สทศ.สู่การเป็นองค์การมหาชนคุณธรรม การจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่อง เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและพัฒนาแนวทางการขับเคลื่อน สทศ.การเป็นองค์การมหาชนคุณธรรมต้นแบบ ปีที่ 9 การกำหนดปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ การเล่าประสบการณ์หรือสถานการณ์จริงของบุคลากรตัวอย่างด้านคุณธรรมของสทศ.คุณกาญจนาพวงจิต
ความพอเพียงที่ดิฉันได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งที่บ้านและที่ทำงานก็คือ การใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า และดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น การใช้ของอย่างรู้คุณค่า และการวางแผนการใช้เงินอย่างรอบคอบ พิจารณาก่อนซื้อทุกครั้งว่าสิ่งนั้นจำเป็นจริงๆหรือไม่ การปิดไฟปิดน้ำ เมื่อเลิกใช้งาน
คุณนพมาศ เกตรามฤทธิ์
การตรงต่อเวลาเนี่ยถือได้ว่าเป็นคุณธรรมด้านวินัยที่แสดงถึงความรับผิดชอบนะคะที่บุคลากรของทุกองค์กรเนี่ยจะต้องถือปฏิบัตินะคะ นอกจากนี้เมื่อบุคลากรได้รับมอบหมายให้ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งตามหน้าที่ความรับผิดชอบแล้ว ถือได้ว่าองค์กรเนี่ยได้มอบภารกิจสำคัญให้กับบุคลากรท่านนั้นไปปฏิบัติอย่างเต็มความสามารถ แน่นอนค่ะว่าหากทั้งสองอย่างนี้เกิดขึ้นพร้อมกันนะคะ ก็จะส่งผลดีต่อทั้งองค์กรเป็นหลัก รวมถึงผู้ปฏิบัติงานในองค์กรนั้น
คุณทิติยาแสงจันทร์
ในฐานะเจ้าหน้าที่ขององค์การมหาชน การหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ผลประโยชน์ส่วนตนอาจส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ เป็นมาตรการสำคัญในการป้องกันการทุจริตและการใช้อำนาจโดยมิชอบ รวมทั้งการไม่นำของหลวงหรือทรัพย์สินของทางราชการไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือเอื้อประโยชน์ให้แก่บุคคลอื่น
คุณวันพรรษาจันทรสุวรรณ
การมีจิตอาสา เป็นสิ่งสำคัญในสังคมอย่างยิ่ง ที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นและส่วนรวม โดยไม่หวังผลตอบแทน ซึ่งมีประโยชน์ทั้งต่อตนเองและสังคมโดยรวม และเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม ที่ผ่านมา ดิฉันได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมจิตอาสา เพื่อเลี้ยงอาหารกลางวันผู้พิการทางสายตา รวมถึงการร่วมบริจาคสิ่งของ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างสรรค์สังคม ยังแสดงถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของบุคลากรในองค์กรค่ะ
คุณวิบูลย์ สุกลสกุล
การดูแลพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ เป็นสิ่งที่แสดงถึงความกตัญญูและความเคารพต่อผู้มีพระคุณ และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน การดูแลผู้บริหาร เพื่อนร่วมงานในที่ทำงานก็เช่นกัน ควรให้ความเคารพและให้เกียรติ พร้อมทั้งเรียนรู้ประสบการณ์และคำแนะนำจากพวกเขา เพื่อนำมาพัฒนางานและตนเองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น